ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่ปลูกทุเรียนทุกคนนะครับ คลิปวันนี้นะครับจะมา ปรับสภาพดินนะครับ ในส่วนของ ต้นทุเรียนนะครับ โดยการใช้โดโลไมต์นะครับ ปรับสภาพดินนะครับ เพื่อเพิ่ม แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ให้แก่ดินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโดโลไมต์นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับผม นี่นะครับ นี่คือโดโลไมต์นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ อ่าผมซื้อมากระสอบละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับห้าสิบกิโลนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรใกล้ๆบ้านได้นะครับผม ผมซื้อมาสี่กระสอบเพราะว่า ผมจะมาปรับสภาพดินตามนี่ครับ ตามแปลงผมด้วยนะครับ ทั้งหมดเลย แปลงนู้นด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปลูกข้าวโพดนะครับ ก็เลยต้องเอา โดโลไมต์มาหว่านเพื่อปรับสภาพดิน เพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมให้แก่ดินนะครับผม แล้วก็ปรับ ความเป็นกรดเป็นด่างในดินด้วยนะครับผม อันนี้ก็นี่ครับ มีความละเอียดมากเลยครับโดโลไมต์นะครับผม ก็เดี๋ยว ไปหว่านในส่วนของ อันนี้ผมจะเอามาปรับสภาพดินใน โคนต้นทุเรียนนะครับ อันนี้มันเป็นที่มันเหลือนะครับ ผมก็เลยแบ่งๆมานะครับ เพื่อปรับ ในส่วนของ อ่านี่ครับ ระหว่างในต้นทุเรียนแล้วก็ จะมีฝั่งนู้นจะเป็นอะโวคาโดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไปหว่านกันเลยนะครับ ก็เราก็หว่านช่วงที่เรารดน้ำนะครับ ตอนเช้านะครับผม นี่ครับผมก็ ตอนนี้ผมก็รดน้ำไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหว่านนะครับ หว่านรอบๆ เพราะว่า ถ้าเราต้องหว่านแล้วก็รดน้ำเลยเดี๋ยวโดไม้ตัวนี้มันละลายน้ำดีนะครับ แป๊บเดียวนะครับพืชเขาก็จะได้รับไปเลยนะครับผม หว่านตาม นี่ครับ รอบๆอย่างนี้นะครับ ต้นละประมาณสัก สองกำมือนะครับ หรือว่ารอบๆทรงพุ่มนะครับผม สภาพดินนะครับ เอาเข้าไปตรงกลางด้วยนิดนึงนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับเนี่ยเขาโดนน้ำเลยครับแป๊บเดียวก็ละลายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปเลยนะครับ เราก็รู้ๆนะครับสำหรับ อ่าผมก็ ใช้อย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อปรับ ในส่วนของความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ก็ต้นหนึ่งนะครับ ไปเลยนะครับผม เพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับให้กับดิน เพื่อทุเรียนเขาจะได้เอาไป ใช้นะครับให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับแค่นี้นะครับ ผมใช้ทุกๆหกเดือนนะครับหลังจากที่ผมใส่ขี้วัวไปแล้วนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับก็แค่มาใส่โดโลไมต์ปรับสภาพดินนะครับความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็เพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมให้แก่ดินนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ